กันเรื่องว่าจะหยุดการรักษาแล้วก็ให้เป็นการใช้เป็นประคับประคองอาการ ประคับประคองอาการคืออะไร คือการที่เราจะหยุดการรักษาทางการแพทย์แล้ว แต่ว่าเราจะเน้นให้ผู้ป่วยเขาได้ใช้ชีวิตเนาะก็คือเป็นทางสุดท้ายแหละจริงๆ เราลองทุกทางแล้วแหละ มันถึงต้องมาจบที่ทางนี้นะคะ ก็คือเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็เลยทำการคุยกับคุณหมอประคับประคองอาการนะคะว่าเราจะขอย้ายคุณพ่อกลับมาที่ต่างจังหวัดเนาะเพราะปรึกษากับแม่แล้วว่าถ้าวันหนึ่งด้วยอาการของคุณพ่อหลายๆอย่างมันอาจจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของเขาแล้วอะไรเงี้ย ก็คุยกันในครอบครัวว่าถ้าช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเขาเขาอยากอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าเขาอยากกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ตกลงกันว่าคุณพ่อจะกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะเรื่องอีกอย่างหนึ่งของการรักษาของคุณพ่อตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีนะคะ จนมาถึงเราสู้กันมามาก จนมาถึงช่วงสุดท้ายของเขาจริงๆอะที่ต้องไปนั่งคุยกับคุณหมอประคับประคองอาการเหมือนตัวฟ้าเองก็ได้เรียนรู้ชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะมันปงอะ <laughs> เหมือนการไปนั่งคุยกับคุณหมอประคับประคองอาการอะเหมือนเขาจะมีข้อมูลที่เขาต้องเทสผู้ป่วยนะคะ อย่างเช่นเขาจะสอบถามว่าผู้ป่วยในระยะสุดท้ายของชีวิตเขาอยากทำอะไรบ้าง เขามีอะไรที่ติดค้างคาใจไหม เขาอยากไปเจอใครไหม เขาอยากไปที่ไหน อยากทำอะไร ในขณะที่เขายังสามารถทำได้ไหม อันนี้คือผู้ป่วยนั่งคุยกับคุณหมอโดยที่มีญาตินั่งด้วยนะคะ เพื่อให้รับรู้ว่าความรู้สึกของผู้ป่วยตอนแบบสุดท้ายของเขาคือเขาต้องการอะไรนะคะแล้วก็คุณหมอเขาก็ได้มีการมอบเอกสารให้นะคะว่าเป็นผู้ป่วยที่เลือกการรักษาประคับประคองอาการตอนสุดท้ายของชีวิตเขาอะค่ะในการรักษาเขาอยากไปแบบที่ไม่มีการใส่ท่อออกซิเจน ไม่ต้องมีการกระตุ้นร่างกายให้เขาต้องกลับมาทรมานอีกอะไรเงี้ยเป็นคำที่คุณพ่อเขาคุยกับคุณหมอนะแล้วก็รับฟังแล้วก็ทำเรื่องรวบรวมเอกสารเพื่อที่จะส่งตัวคุณพ่อกลับไปที่ต่างจังหวัดกลับไปที่ต่างจังหวัดได้ไม่นานคุณพ่อก็ติดเชื้อแล้วก็อยู่โรงพยาบาลประมาณ4 วันก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ ก็เรื่องราวของพ่อฟ้าแล้วก็ครอบครัวของตัวเองที่เจอมาและอยากจะมาแบ่งปันก็จะประมาณนี้นะโรคมะเร็งท่อน้ำดีมะเร็งที่คุณพ่อเป็นฟ้าถามกับคุณหมอแล้วไม่มีการยืนยันใด ๆ ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุใด มีแค่ข้อสันนิษฐานว่ามันเกิดจากการที่เรากินอาหารดิบ แล้วมีพยาธิใบไม้ในตับเข้าไป มันเข้าไปไข่อยู่บริเวณช่วงของรอยต่อระหว่างตับกับท่อน้ำดีทำให้เกิดมีการอักเสบแล้วก็เกิดเป็นการมีมะเร็งเกิดขึ้น